ครับสวัสดีไปยัง มิตรรักแฟนๆทั้งหลายนะอยู่กับผมในหนังตะลุง Channel โอ้โหต้องมีเสียง Channel อีกสักรอบเลยครับวันนี้ครับเป็นการรีวิวหนังตะลุงครับแต่ว่าผมจะบอกไว้ล่วงหน้านิดนึงครับว่าวันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่ตัวเดียวครับแต่คลิปต่อไปครับผมจะมาแกะของพัสดุครับเพราะว่าของที่ผมสั่งไปครับเขากำลังทำให้อยู่ครับรูปหนังตะลุง5ตัวครับผมไม่บอกว่าเป็นเกี่ยวอะไรด้วยนะให้ไปหาเอาเองนะ ลืม คือว่า EP นี้ก็คือรีวิวรูปหนังตะลุง EP ที่1โอเค ก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับไอสัตว์ไม่กูตื่นเต้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับโอเค ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะหลังจากที่ผมปิดคลิปหายกล้องไปนานตั้งแต่2คลิปนั้นคือว่าพอดีผมไปเห็นเฟซอยู่เฟซหนึ่ง ให้ทีมงานผมช่วยขึ้น insert ให้ไหม คือว่ามันเป็นเฟซของช่างปูไข่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาเคยไปออกรายการแล้วเขาเป็นช่างแกะสลักหนังตะลุงด้วยนะ พอดีเนี่ยเขาบอกว่าช่วงโควิดนี้มันช่วงถูกๆอยู่เหมือนกัน แล้วทีนี้ก็บอกว่าเนี่ย บอกว่าไอ้ผมเนี่ยช่วยอุดหนุนเขาหน่อยอะไรแบบนั้นแหละ ไอ้นี้คือเรื่องของคลิปหน้าครับ5ตัวนั้นให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะไปติดตามดูครับในช่องผมนะแล้วก็ทีนี้ครับ ผมบอกคำเดียวสั้นๆว่ารูปนี้เนี่ยคือว่ารูปนี้ผมไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ผมทำการแสดงมา ไอ้ทายว่าชื่ออะไร ถ้าเกิดว่าชื่อจริงๆออกมาเนี่ยมันจะชื่อเหมือน แลนหรือว่าเฮียอะไรแบบนั้นแหละแต่ผมบ้าเสีย ชื่อนายชื่ออะไรหนุ่ยชื่อลำไย ชื่อลำไย ชื่อลำไยนำกุลไอ้กาปอง ชื่อน้ำใจติดน้ำแกงนะ ไม่มันไปอยู่บ้านตะบัดจีไรใกล้เบอร์วุ้นเหยียดแหมม อ๋อใกล้เบอร์วุ้นอยู่กี่บ้านน่ะกาเจไปสู้สักเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยจับคนกี่จอสักเท่าไหร่งั้น โอเคครับ อันนี้ก็แค่ตัว sample ครับเดี๋ยวไปดูในคลิปจริงครับเดี๋ยวไปดูในคลิปจริงกันเลยครับ เนี่ยอยู่กับหนุ่ยเนี่ยนายลำเยยชื่อว่านายลำเยใช่ไหมครับ ชื่อนายลำเยนำกุลเลยกาปังชื่อน้ำใส่น้ำก้องหนูนะชื่อน้ำใส่น้ำสมาจีบเลยค่ายเบอร์วุ้นกับตามส้มลูกเนียงขายเบอร์วุ้นกับตามส้มลูกเนียงส้มลูกเนียงได้กี่บาทวันนี้อ๋อได้50 บาทต่อเดือนอ๋อได้50 บาทแล้วช่วงนี้ได้5,000จากลุงตู่ไหม ไม่ได้เลย ฮะ ไม่ได้เลย อ๋อ ไม่ได้เลยเหรอ ครับ ไม่ได้เลย พอดีเนี่ยว่าผมเนี่ยติดค่าแจก ติดค่าเบอร์หุ้นเนี่ยว่าของเขาเนี่ย ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงได้ไหมครับ อ๋อ ร้องได้ ร้องได้ เนี่ย ก็มา กูก็ทำให้ เย็ดแม่ม ร้องเพลงอะไร ร้องเพลงของแม่พุ่มพวง ดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่ง หรือว่าร้องเพลงนี้ดีอะ เย็ดแม่ พี่ปูน พี่ปูนอยู่ตรงนี้ เติ้นไม่ต้องออกเลยนะ เติ้นไม่ต้องออกเลยนะ พี่ปูนนะ ได้ คือว่าเพลงที่ผมจะบอกคือว่าเพลงเป็นความขวัญใจเด็กๆ ประชาชนแม่ เย็ดแม่ม ชื่อว่าเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอ ร้องถูกไหมก็ไม่รู้นะ ฟังคลิปนี้สักคลิปครับ เดี๋ยวค่อยไปจบกัน ฟังเพลงนี้สักเพลงครับ เย้ เธอเป็นลูกเมียบ้านไหน ก็ติดกันอยู่หัวใดระดับใจอย่างแรง เอ้ เธอลูกเมียบ้านไหน แล้วก็ติดตัวผัวใดระนักใจอย่างแรง แต่ถ้าเจอแล้วต้องไปหาไปตัก ว่าเลิกกับเธอว่ารักกันนั้นก็เร็วเกินไป ให้รักผู้ชายที่เธอเล่นไว้กลางก็ได้เถิดดอกไม้กันตอนนี้ โอ้ย เย็ดแม่ ไอ้พูด มึงต้องพูดไรอะ ร้องกันแบบนี้เนี่ย ดอยดอยอยู่ได้ เย็ดแม่ ต้องก็ฝากไว้ปิดท้ายกันที่เลยนะครับ ฝากปิดท้ายกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจแรงเชียร์ครับ แล้ววันนี้กับผมนายลำไยเนี่ย นามสกุลกับตองเนี่ย ต้องขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ